สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้ช่องมณีแทรกเตอร์ครับมารีวิว บรรยากาศการจัดส่งรถไถนะครับ แอล สองสองศูนย์หนึ่ง ดี ที ลูกค้าอยู่ที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกครับ ระหว่างทางแอดก็เอาโรตารี่มาส่งที่อำเภอเมืองทอง อ่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากส่งโรตารี่เสร็จช่วงนั้นเย็นๆนะครับ ก็จะเดินทางไป อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกต่อ ก็เดินทางกันทั้งวันทั้งคืนครับ ผ่านห้วยห้วยต้องก็คือรอยต่อระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานครับ แล้วก็ไปเข้าพักที่รีสอร์ทที่อำเภอวังทองครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ร้านมณีแทรกเตอร์ครับมาส่งของ ก็พาชมบรรยากาศครับ ตอนนี้แอดอยู่ที่อำเภอวังทองครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ นอนตรง รีสอร์ทครับ เอารถมาส่งครับ แอล สองสองศูนย์หนึ่ง ดี ที ครับ ลูกค้าสั่งซื้อ เก็บปลายทางเลยนะครับคันนี้ ลูกค้าบอกไม่ขอดูครับ สภาพ รถ พร้อมใช้งานครับผม ก็ติดตัวตัดหญ้าไปให้ฮะ อุปกรณ์ครบมือเลย นี่ก็พาชมบรรยากาศครับ ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ บรรยากาศวิวเขาสวยๆครับ อ่าออกพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับผม ส่งรถไถที่อำเภอวังทองครับ จังหวัดพิษณุโลก อันนี้เจ้าของลองขับดูนะครับ เราก็สอนวิธีการขับแบบนี้เลย ก็หวังว่าอยากจะให้ลูกค้าถูกใจนะครับ อ่าลองตัดหญ้าดู ฟังเลย อ่ามาลงที่วัดนะครับผมอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ครับ ส่งมอบรถไถ L สองสองศูนย์สองครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ขอบคุณครับ